สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรานะคะมาที่ห้องเรียนของชั้นป .หนึ่ง นะคะ วันนี้เราจะมาทำอาชีพในฝันนะคะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูเด็กๆมากำลังละเลงสีกันนะคะ
โอ้เสร็จแล้ว นี่เสร็จแล้ว
อ่าโชว์ให้หน่อยลูก
ยังไม่ตัด
นี่ อันนี้เป็นอะไรครับ
ทหาร
อ่ายังไม่ตัดโอ้โหระบายสีสวยมากเลยนะคะอันนี้เป็นอะไรครับ
ไม่รู้ครับ
นักอะไร
นักบิน
เออนักบินนะคะ ตอนนี้เรา
กูข้าเขียวกากบาทไม่ตัดก่อนนะ
จะมีเด็กๆกำลังระบายสีกันนะคะ อ่า นี่น้องรถดำนะคะกำลัง อ่า อันนี้เป็นอะไรครับยกให้ดูซิ
ตำรวจตำรวจ
อ่าโชว์ก่อนครับ ยังไม่ตัดนะคะ ตอนนี้ระบายสีอยู่
กูขามันแค่นี้เหรอคะ
อ่าเป็นตำรวจนะคะ
อันนี้เป็นตัดฟัน
อ่ะมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นอะไรคะ
พยาบาล
เป็นอะไรคะอิงฟ้า
พยาบาลแล้วก็ทหาร
พยาบาลค่ะ
พยาบาลค่ะคุณฝ้ายเป็นอะไรคะ
แล้วก็พยาบาลแล้วก็ตำรวจ พยาบาล
พยาบาล อ่ะโกโก้เป็นอะไรครับ
ตำรวจ
เป็นตำเออทหาร
ทหารครับ หนูเป็น
หนูเป็นอะไรครับ
พยาบาล
อ่า เป็นพยาบาล ตอนนี้กำลังละเลงสีตอนนี้
อัน อันนี้
อ่า นี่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 คนนี้ เป็นอะไรครับ
ตำรวจ
เป็นตำรวจอ่ะโชว์ดูซิตำรวจนี
มั่วมาก่เลยครับท่านผู้ชมคะอันนี้ตัดทิ้ง
<laughs>
ดูมั่วไหมท่านผู้ชม
ไหมคะ
อ่า นี่คือตำรวจนะคะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ
ตะหลิวตะหลิวคุณหมอไม่ใช่ตะหลิว
เราจะให้เด็กๆละเลงสีระบายสีเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆระบายสีเสร็จแล้ว จะให้เด็กๆนะคะ อ่าทำกิจกรรมนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่าเด็กๆเขาจะระบายสีออกมาได้สวยแค่ไหนนะคะ นี่คือช่วงบ่ายนะคะ ช่วงบ่ายแล้วคือเด็กๆจะเรียนตอนเช้าเยอะแล้วนะคะ ตอนบ่ายก็จะเป็นเรียนวิชาอ่าศิลปะนะคะ ศิลปะไปด้วยนะคะ แล้วก็มีภาษาอังกฤษไปด้วยนะคะ
ขาอัน
อ่า คนนี้คนนี้คนนี้ คนนี้จะเป็นอะไรครับ
เป็นนักร้องน้องเหมียว
อ่า น้องเมี่ยงจะเป็นอะไรครับอายกขึ้นมาครับ
จะเป็น
นี่ค่ะกำลังระบายสี
นักร้องครับ
จะเป็นนักร้องนะคะเออเดี๋ยววันนี้เราจะได้ฟังเพลงชาบูกันนะคะ
แอนใจก็ใส่เสื้อคู่
อ่า นี่แหละนักร้อง อ่า ทีนี้ชายวายุนี่นะคะ เด็กชายวายุเป็นอะไรครับ
เป็นตำรวจครับลูกค้าอันนี้ตัดทิ้งไหมคะ
อ่าเด็กชายวายุจะเป็นตำรวจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานของเด็กๆกันนะคะ
อันนี้ตัดทิ้งนะคะ
อันอันนั้นตัดทิ้งค่ะลูก อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนนี้ให้เด็กๆกำลังละเลงสีกันอยู่นะคะ อันนี้นะคะ เด็กๆเขาก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ
ไม่เก่ง
เดี๋ยวเรามาดู สวมหัว เด็กป .หนึ่ง นะคะ
ปสี่ครับปสี่ครับ
ก็จะประมาณ อ่าอ่านี่นะคะอาหารห้าไปครับ นี่
หัวเล็กเลย
เราจะใส่อาชีพนะคะ ที่เด็กๆเขาใฝ่ฝันนะคะ ตอนนี้เราทำอาชีพ อันนี้น้องแตมอยากเป็นทหารนะคะ
ทหาร ทำไมทำไม
อ่าเรียบร้อยไปค่ะ
นู่นทหารนู่น
มา อ่าส่วนผู้หญิงนะคะนี่เลยงานในฝันของเด็กๆก็จะเป็นนางพยาบาลนะคะ
ว่าทำให้ผมหน่อย
ครับเดี๋ยวครับรอต่อคิวครับอ่านี่นี่เป็นนางพยาบาลคนสวยนะคะว่า
ไป
มาอ่านี่
ผู้ค่ะ
ร้อยค่ะ นะคะเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะเดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อพยาบาล
อ่าต่อไปค่ะใครคะออกมาเลยค่ะ ฝ้าย
สวัสดีค่ะหนูชื่อพยาบาลฝ้าย
อ่าพยาบาลฝ้าย
ชื่อพยาบาลฝ้าย
ต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ
พยาบาลอิงฟ้า
สวัสดีค่ะ
อ่าพยาบาลอิงฟ้าอ่าพยาบาลภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
เออเชื่อเบ็ด
ภาษาอังกฤษ
คุณหมอ
nurse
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 อ่าต่อไปค่ะ คุณหมอค่ะ
สวัสดีค่ะนาย
คุณหมอ
อะไร หนูชื่อคุณหมอ
อ่าภาษาอังกฤษ
หมออะไรด็อกเตอร์
อ่า doctor